ครับกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาอาวชาว YouTube ที่เคารพรักยิ่งครับ พบกับผมกับพี่น้องกับช่องคนสร้างงานก็ โดนนะพี่น้องเนาะบ่ได้มาพบมาพ้อกันจักเทื่อก็ ในคลิปนี้นะครับเนาะก็สิมา เว้าถึงเลื่อยยนต์นะครับเนาะสำหรับพี่น้องที่ หลงใหลเลื่อยยนต์นะครับเนาะ ในคลิปนี้นะครับจะเอาเลื่อยยนต์ที่ ลูกสูบ ใหญ่ที่สุดนะครับ ในเลื่อยยนต์นะครับ มานำเสนอสามรุ่นครับ สามรุ่นสองยี่ห้อนะครับ สองยี่ห้อ ก็เป็นเรือยนต์ที่ลูกสูบขนาดใหญ่นะครับเนาะใหญ่ที่สุดในท้องตลาดหรือว่า แรงที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับ ก็จะมีราคาบางตัวอาจจะเกือบถึงแสนนะครับเนาะ ในคลิปนี้จะเอามานำเสนอสาม สามตัวนะครับเนาะสามตัวอันดับหนึ่งถึงอันดับสาม สำหรับพี่น้องที่เขาเมืองใหม่นะครับเนาะ ฝากนะครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องคนสร้างงานนำ ในหลายๆคลิปก็เฮ็ด หลายอย่างพี่น้องลงไปเรื่อยอยู่ก็ ขอบคุณนะครับพี่น้องที่เข้ามากดเบิ่งแล้วก็กดไลค์ให้ก็ ขอบคุณหลายๆครับเพราะว่าบางที่ก็มีคลิปหลายๆคลิปหลายๆอย่างคะเข้าปะปนกันไปนะครับเนาะ สิเอาแต่เลื่อยยนต์อย่างเดียวก็บ่ได้นะพี่น้องเดี๋ยวจะเผาถ่านอย่างเดียวก็บ่ได้ก็ต้องมี หลายๆเรื่องหลายๆราวนะครับให้มี ความแตกต่างนะครับหรือว่าผู้ชมเบิ่งแล้วอาจจะ อาจจะเอาไปเฮ็ดได้นำในบางคลิปคือว่านำเสนอสิ่งที่ สิ่งที่เอ่อผมพอมีความรู้นะครับผมก็จะเอามาแชร์ประสบการณ์ลงในช่องนี้นะครับเนาะสำหรับพี่น้องที่ รู้แล้วก็กดข้ามไปนะครับสำหรับพี่น้องที่ยังบ่รู้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ไว้นำนะครับเนาะ เอาเป็นตัวแรกนะครับเนาะ ตัวแรกเป็นตัวของ เอ็ม เอส นะครับเนาะ ตัวแรก เอ็ม เอส นะครับผมจะไล่จากตัวใหญ่สุดเลยครับตัวใหญ่สุดก็คือตัว เอ็ม เอส นี่นะครับ ตัว เอ็ม เอส ตัวนี้เป็นตัว เอ็ม เอส แปดแปดหนึ่งนะครับเนาะเป็นตัว เอ็ม เอส แปดแปดหนึ่ง ก็กระบอกสูบอยู่ที่ หกสิบ มิลนะครับเนาะ หกสิบ มิลก็ใหญ่พี่น้องใหญ่เลยเพราะว่าตามหลักของ เรือยนต์ที่ขายกันในท้องตลาดเท่านะครับถ้าเป็นตัว สามแปดศูนย์ศูนย์นะครับเนาะเรือยนต์ก็สิอยู่ที่สามสิบแปดมิลนะครับกระบอกสูบนะครับเนาะ อยู่ที่สามสิบแปดมิล ถ้าเป็นตัว ห้าสองศูนย์ศูนย์นะครับกระบอกสูบก็อยู่ที่ สี่สิบห้ามิลนะครับเนาะ หรือว่าอัปเกรดเต็มที่แล้วก็สิได้อยู่ที่สี่สิบหกมิลนะครับเนาะ ถ้าเป็นตัวห้าแปดศูนย์ศูนย์นะครับเนาะ ห้าแปดศูนย์ศูนย์นะครับกระบอกสูบจะอยู่ที่ สี่สิบห้าจุดสอง มิล หรือว่าตัวใดที่เขาเจ้าอัปเกรดมาก็สิอยู่ที่ หลายสุดบ่เกิน สี่สิบแปด มิลนะครับนะแต่ว่าตัว เอ็ม เอส ตัว แปดแปดหนึ่ง ตัวนี้ กระบอกสูบอยู่ที่ หกสิบ นะครับเนาะ จริงๆมันก็มีอยู่สองตัวนะครับเนาะที่เป็นตัว หกสิบ มิลของ เอ็ม เอส นะครับเนาะ ก็จะมีตัว แปดแปดศูนย์ นำตัวนั้นเป็นตัวเก่านะครับเนาะผมได้หยิบภาพตัวใหม่มาเบิ่งนะครับเนาะ นี่ครับคือตัวแรกครับเนาะน้ำหนักก็ประมาณ เก้าจุดเก้า กิโลนะครับเนาะ เก้าจุดเก้า กิโลตัวนี้ก็เป็นแบรนด์ของเอ่อเยอรมันนะครับเนาะแต่ว่าฐานการผลิตก็ มีจีนบ้างมีอเมริกาบ้างก็ ในทั่วโลกครับมีฐานที่มั่นการผลิตอยู่หลายที่นะครับเนาะ ก็ตัวแรกก็เป็นตัว เอ็ม เอส แปดแปดหนึ่ง นะครับเนาะ ตัวที่สองนะครับเนาะ ตัวที่สองเป็นแบรนด์ของ Husqvarna นะครับเนาะเป็นแบรนด์ของ Husqvarna แบรนด์จากประเทศสวีเดนนะครับเนาะตัวนี้ถือว่า ขายดิบขายดีนะครับเนาะขายดิบขายดีในฝั่งตะวันออกกลางเขานะครับในฝั่งยุโรปถือว่าขายดีมากเลย ในคลิปนี้ผมสิ มีคลิปการทำงานของตัวเอ่อ Husqvarna นี่ครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้เบิ่งจักคราวนะครับเดี๋ยวจะมาบอกกันต่อ ครับตัว Husqvarna นะครับเนาะ ในเมืองจบไปนะครับก็ประมาณนั้นแหละครับ ตัวนี้เป็นตัว สามหนึ่งสองศูนย์ เอ็กซ์ พี นะครับเนาะ ลูกสูบก็อยู่ที่ หกสิบ มิลกันครับอยู่ หกสิบ มิลกัน ก็ cc อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด จุดสี่ cc นะครับเนาะ สำหรับตัวสตีลตัวแรกเนี่ยจะเป็น cc อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด จุดหก นะครับเนาะมันจะเกินกันอยู่ ตัว Husqvarna นี่จุดสี่ครับ ตัว เอ็ม เอส แปดแปดหนึ่ง จะอยู่ที่จุดหกนะครับก็เกินกันอยู่สองนะครับเนาะ ก็ความแตกต่างแทบจะบ่มีเลยนะครับแทบจะบ่มีเลยอยู่ที่การปรับจูนของแต่ละคนอีกที่หนึ่งนะครับเนาะ แล้วก็ตัวที่สามครับตัวที่สามเป็นตัวนี้เลยครับตัว เอฟ เอส หกหกหนึ่ง นะครับ ซี เอ็ม ครับ ตัวนี้เอ่อกระบอกสูบนะครับเนาะจะลดลงมาอีกน้อยหนึ่งครับอยู่ที่ ห้าสิบหกมิลนะครับเนาะอยู่ที่ห้าสิบหกมิลแล้วก็ cc เพิ่นสิเฮ็ดบ่ถึงร้อยนะครับเนาะเฮ็ดได้อยู่ที่ เก้าสิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะครับเนาะ น้ำหนักก็สิอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า กิโลก็ ถือว่า เบากว่าพวกนั้นนะครับเนาะ ตัวของ Husqvarna นี่หนักประมาณสิบกิโลครับ แต่ว่าตัวของ Stihl นะครับจะหนัก ตัวแปดแปดหนึ่งนะครับจะหนักอยู่ที่เอ่อ เก้าจุดเก้านะครับก็สูสีกันพี่น้องเนาะสูสีกันใกล้เกินกันแค่ขีดเดียวตัวนี้คือ วัด วัดแค่ตัวเอ่อ ตัวเครื่องเปล่านะครับเนาะเครื่องเปล่าครับบ่รวมโซ่บ่รวมบาร์ ก็ได้น้ำหนักอยู่ที่ เอ่อ เจ็ดจุดห้า กิโลนะครับตัวนี้ ของเอ่อ Stihl นะครับเป็นแบรนด์ของเยอรมันก็ถือว่าเป็นแบรนด์ที่ทั่วโลกเขาให้การยอมรับนะครับเนาะก็ถือว่าขายดิบขายดี ในทั่วโลกแต่ว่าแถวบ้านเรา ก็ยังขายบ่ดีส่ำแบรนด์ของจีนนะครับเนาะเดี๋ยวคลิปหน้านะครับเนาะ จะเอาแบรนด์ของจีนมาเบิ่งพี่น้องว่าเอ่อ แบรนด์จีนหรือว่าเลื่อยยนต์ในประเทศไทยนี่ตัวไหนขายดีหรือว่าตัวไหน น่าใช้นะครับเนาะ คือผมลงไปในคลิปก่อนๆนะครับเป็นตัวที่ เอ่อ ราคานะครับบ่เกิน สองพัน ก็ ก็ถือว่ามีการตอบรับ จากท่านผู้ชมค่อนข้างสูงครับเนาะเดี๋ยวคลิปหน้านะครับเนาะผมมีโอกาสผมจะจะ เอาจากตัวระดับ สองพัน ถึง สามพัน เบิ่งว่าตัวใดน่าเล่นนะครับเนาะ ก็ตัวระดับ สองพัน ถึง สามพัน ผมก็ผมใช้อยู่บางตัวผมก็ใช้ครับก็ถือว่าใช้ดีบางตัวผมก็ใช้ใช้บ่ดีก็มีเดี๋ยวผมสิมาบอกในคลิปหน้านะครับเนาะว่าเป็นแบรนด์ของตัวใด สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายที่เข้ามารับชมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจช่องคนสร้างงานคือเก่าครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ